สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะมาที่วัดหนองใหญ่นะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาร่วมกันปล่อยนะคะ วันนี้ปล่อยปลาทั้งหมด 76 ตัวนะคะ แล้วก็อาหารด้านนี้นะคะ อยู่ 20 กิโลนะคะ อาหารปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมี การให้อาหารปลา 20 กิโลด้วยนะคะ ตรงนี้อ่ะเริ่มเลยอ่านที่น้องพีนะคะ อ่ะเทเลยค่ะ คุณหมอนะคะ ช่วยกันนะคะ อ่ะ ไปเลยค่ะ ขอคัตเตอร์ก็ดีนะคะ ขอคัตเตอร์ดีนะคะ อ่ะ ไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีให้น้องแพรวได้ปล่อยด้วยนะคะ ไปเลยนะจ๊ะ เป็นปลาเผือกทั้งหมดนะคะ นี่ อ่ะ
อยู่ในสี
สลัดคลิปกันนะคะ
น้องแซว
อ่ะ มาเลยนะคะ ตอนนี้น้องแพรวน้องพีนะคะ คุณหมอกำลังปล่อยแล้วเบาๆนะคะลูก สาธุสาธุค่ะ ช่วยกันนะคะ อนุโมทนานะคะ ชู โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่นะคะ วัดหนองใหญ่นะคะ เป็นบ่อตามธรรมชาติเลย นะคะ แบบนี้เลยนะ อ่ะ นี่ ที่นี่ปลาเยอะนะคะ วันนี้น้ำสะอาดมากเพราะฝนตกนะคะ น้ำก็ไหลโฟลเลยค่ะ สาธุสาธุค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้อาหารปลานะคะ ใส่ถุงมือกันนิดนึง ขอคัตเตอร์กรีดถุงอาหารปลา ให้อาหารปลาได้เลยนะจ๊ะ ไปเราเดินไปให้อาหารปลากัน อันนี้ซื้อมาเองเลยนะคะ20 กิโล นี่ โอ้โห น่ารักมากเลยค่ะ
ปลาเราแบบเด็ดมาก
ปลาเราเด่นมากนะคะ เป็นปลาเผือกไงคะ โอ้โห ที่สำคัญคือท่านี้ไม่มีนกใช่ไหม <laughs> นกแบบนกที่จะมากินนะคะ นี่ยังไม่เจอนะคะ นี่ กรีดปุ๊บให้เลยนะคะ อาหาร เราจะเลี้ยงให้หมดเลยนะคะ20 กิโลนี่ปลาของเรา แทนแทนแทน เอาเลยค่ะ เลี้ยงอาหารปลาเลย นี่เม็ดมันจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม20 กิโล นี่ ให้ปลาน้อยของเราก่อนนะ ดุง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 
นี่เลี้ยงมัน
นี่
จะหมดเนี่ย
นี่
เก็บกลับบ้านเลย
โอ้สุดยอดเลย ดูสิคะ คลิปการให้อาหารปลา ตรงนี้ก็เยอะเลยค่ะ
ก็ไปหาถังให้หน่อย อยู่ในถังวัด
นี่ทางนี้ก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ เพียบเลยนะคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะสัมภาษณ์นิดนึง
สนุกค่ะ ได้มาปล่อยปลาหลายตัว มี76ตัว76จังหวัดนะ
ตอนนี้มันเพิ่มจังหวัดแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โหดูสิหลังจากเรามาให้อาหารปลาดูดิปลาตุ่มเลยค่ะ คุณหมอรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไปทางโน้นบ้าง อ๋อก็ดีฮะก็ปลาก็ยังเยอะเหมือนเดิม
แต่วันนี้น้ำไม่เน่านะคะ วันก่อนหนูมีเน่า เลยไม่ได้มาแต่ที่นี่
คงฝนตกเยอะ
ไม่มีนกกระยางใช่ไหมคะสีขาว
ใช่ใช่เพราะนั้นปล่อยปลาแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องว่าต้องระวัง
อารมณ์เสีย
ทำให้นกมาจับปลาที่เราปล่อย
นั่นไงคะโอเคค่ะอนุโมทนาทุกท่านนะคะสาธุค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ